ในช่วงฤดูฝนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ครับ ทางสำนักงานชลประทานที่ สิบสาม ได้เตรียมความพร้อมในการรับมือกับสถานการณ์น้ำท่วมและก็ภัยแล้ง ลดผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นในแถบลุ่มแม่น้ำแม่กลอง ทั้งนี้ยังต้องแบ่งปันน้ำไปช่วยผลักดันน้ำเค็มช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรที่ใช้ประโยชน์จากทรัพยากรน้ำในแถบลุ่มน้ำท่าจีนและแม่น้ำเจ้าพระยาอีกด้วยนะครับ ติดตามเรื่องนี้จากรายงานพิเศษครับ
ในปัจจุบันเหตุสาธารณภัยหลากหลายรูปแบบกำลังคุกคามโลกใบนี้ ภัยธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นน้ำท่วม ภัยแล้ง หรือภัยพิบัติต่างๆ ท้าทายประชากรโลกที่ต้องหาวิธีรับมือ เช่นเดียวกับประเทศไทย หน่วยงานด้านการจัดการน้ำได้เตรียมแผนเพื่อดูแลความสมดุลของระบบนิเวศ ภาคการเกษตร การป้องกันภัยธรรมชาติ และเชื่อมโยงไปสู่การท่องเที่ยวเชิงเกษตร โดยเฉพาะพื้นที่ลุ่มน้ำแม่กลองด้านตะวันตกของประเทศ
ในส่วนของเรื่องการบริหารจัดการน้ำนะครับ ก็ต้องดำเนินการในเรื่องของ การส่งน้ำการระบายน้ำนะครับให้ พื้นที่เกษตรกรรมนะครับ และก็การใช้น้ำใน กิจกรรมต่างๆนะครับ รวมถึงเรื่องปัญหาเรื่องคุณภาพน้ำนะครับ ปัญหาเรื่อง น้ำท่วม ปัญหาเรื่องน้ำแล้ง อันนี้เป็นภารกิจที่ทางสำนักงานชลประทานที่สามต้อง ต้องดำเนินการนะครับ เพื่อให้ ให้เป็นไปตาม เป้าหมายแล้วก็ตามวัตถุประสงค์ของกรมชลประทาน
ส่วนการบริหารจัดการน้ำเพื่อรับมือกับปัญหาน้ำท่วมและภัยแล้ง โดยเขื่อนแม่กลองแห่งนี้จะทำหน้าที่ในการทดน้ำ โดยคำนึงถึงน้ำต้นทุนจากสองเขื่อนใหญ่ในจังหวัดกาญจนบุรี คือเขื่อนศรีนครินทร์ที่มีน้ำต้นทุนจากแม่น้ำแควใหญ่ และเขื่อนวชิราลงกรณ์ที่มีน้ำต้นทุนจากแม่น้ำแควน้อย ซึ่งกำกับดูแลโดยการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย โดยแม่น้ำทั้งสองสายจะไหลมารวมกันเป็นแม่น้ำแม่กลอง
เขื่อนแม่กลองนะครับทำหน้าที่ทดน้ำ ทดน้ำในตัวลำน้ำแม่กลองนะครับ เข้าสู่ระบบชลประทานทั้งสองฝั่ง นะครับ ทั้งระบบชลประทานทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวานะครับ ครอบคลุมพื้นที่นะครับ พื้นที่โครงการประมาณ สามล้านสองแสนไร่
แม้ในพื้นที่โครงการจะมีความอุดมสมบูรณ์มาก แต่ก็ยังปฏิเสธไม่ได้ว่าในบางปียังประสบกับปัญหาภัยแล้ง เนื่องจากน้ำต้นทุนจากสองเขื่อนใหญ่มีปริมาณน้อย ซึ่งเขื่อนแม่กลองจะบริหารจัดการน้ำโดยคำนึงถึงการอุปโภคบริโภค การรักษาระบบนิเวศ การควบคุมคุณภาพน้ำและภาคเกษตรกรรม ส่วนในฤดูฝนได้มีการวางแผนเพื่อป้องกันปัญหาน้ำหลากด้วยนอกจากนี้ยังมีภารกิจในการส่งน้ำและระบายน้ำเพื่อแบ่งปันน้ำไปยังแม่น้ำท่าจีน เพื่อผลักดันน้ำเค็ม รวมถึงลุ่มน้ำเจ้าพระยาผ่านคลองจระเข้สามพัน
คลองจระเข้สามพันก็จะเป็นเครื่องมือหนึ่งนะครับที่จะนำน้ำเนี่ยไปช่วยผลักดันน้ำเค็มช่วยเหลือลุ่มน้ำท่าจีนซึ่งก็จะมีการปรับปรุงขยาย คลองนะครับตั้งแต่ต้นทาง ไปจนถึง ลงแม่น้ำสองพี่น้องลงแม่น้ำท่าจีนนะครับก็จะผันน้ำเพิ่มเติม แล้วก็พอไปลงแม่น้ำท่าจีนเนี่ย ก็จะใช้เครื่องมือประตูบางสามนะครับ ซึ่งเป็นของโครงการพญาบรรลือนะครับก็จะดักสูบน้ำในแม่น้ำท่าจีน ที่เราผันไปเพิ่มเนี่ยเข้าสู่คลองพญาบรรลือแล้วก็ วิ่งผ่านคลองพญาบรรลือนะครับไปลงแม่น้ำเจ้าพระยาผ่านประตูศรีนาถสองนะครับคร่าวๆก็จะเป็นแบบนี้คลองจระเข้สามพันเนี่ย นอกจาก การ รับน้ำระบายน้ำ แล้วก็แบ่งปันน้ำแล้วเนี่ยประโยชน์ของคลองจระเข้สามพันเนี่ยก็ยัง เป็นการนำน้ำเนี่ยไปช่วยเหลือราษฎรเกษตรกรในเรื่องของน้ำเพื่อการเกษตรนะครับน้ำอุปโภคบริโภคนะครับ ก็ทำให้ราษฎรที่อยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงของคลองจระเข้สามพันเนี่ย นะครับมีความเป็นอยู่มีชีวิตที่ดีขึ้น
และในวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรี มีกำหนดลงพื้นที่ณเขื่อนแม่กลอง อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี เพื่อติดตามการบริหารจัดการน้ำของเขื่อนแม่กลอง และเตรียมพื้นที่ในการรับน้ำหลากในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ลดผลกระทบที่จะส่งผลต่อประชาชน หากเกิดสถานการณ์น้ำท่วมภัยแล้ง หรือสาธารณภัยที่อาจเกิดขึ้นได้ทุกเวลา ที่วาชาวรักษ์ พงษ์พิสุทธิ์เกตคำถ่ายภาพ พิษณุสรยางสูง NBT Kanchanaburi รายงาน